สวัสดีค่ะ น้องโมเดลสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะน้องนี้น้องโมเดลจะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ นี่เลยเดี๋ยวแม่เอา กล้วยหั่นก่อนนะแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามานึ่ง อืมใส่น้ำหม้อน้ำ เดี๋ยวเราเอานี่ก่อนหั่นก่อนนะคะ เอากล้วยใส่หม้อเลยค่ะเดี๋ยวเอามาต้มนะคะอุ้ยนี่ใส่ค่อยๆค่ะอย่างนี้ค่ะน้ำไม่ร้อนหรอกแม่ยังไม่ได้ไอ้นี่ค่ะแม่ยังไม่ได้ตั้งไฟหรอก อ่าใส่ไปให้หมดเลยนะคะ นี่เราค่อยๆลูกค่อยๆลูกค่อยๆค่ะอ่าเก่งมากค่ะลูกใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะลูกอ่า ใส่หมดเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วน้องโมเดลก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาหม้อเลยนะคะ อ่าแล้วแม่ก็จะเปิดแล้วนะเปิด อันนี้ตั้งไฟ ประมาณสักสิบนาทีพอ อ่าเดี๋ยวเรารอนะช่วงรอเราก็ไปทำ กะทิก่อน สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำการ ปิดไฟได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็เอากล้วยออกแล้วก็แช่น้ำเร็วลังร้อนนะคะ กล้วยมันน็อกน้ำเย็นก่อน มาตัดหัวตัดท้ายเลยนะ แล้วก็ปอกออกเลยแต่กล้วยเราเริ่มสุกแล้วนะป้านะมันก็เลยแบบไปนั่นไปหน่อย โอ้ดูน้องโมเดลสิ ร้อนนะน้องโมเดลต้องระวังนะ จะตัดแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวจะตัดแบบไหนก็ได้นะแล้วแต่เราชอบ เนี่ยปอกจนหมดเลยนะคะ นี่คือกล้วยที่หั่นแล้วนะคะเรียบร้อยรอเตรียมลงหม้อนะคะเทน้ำกะทิลงใส่หม้อก่อนเลยค่ะอ่ะน้องโมเดลอ่ะ เทเลยนะ น้ำกะทิในหม้อเรายังไม่ได้ตั้งไฟนะคะ เทสักครึ่งหนึ่งก็พอแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สักหน่อยหนึ่ง อ่าพอพอแม่ป๊านะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะไม่ได้เทใส่ทัพพีก่อนค่ะ สักสองทัพพี อุ้ยอุ้ย ตามด้วย น้ำตาล อันนี้เขาเรียกน้ำตาลอะไรนะป๊า
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวพอไหมป๊าพอเนาะอันนี้ เกลือน้ำเดียวเกลือหน่อย ใส่เกลือหน่อย พอไหมป๊าอ่ะน้ำเดียวเทเลย แล้วก็ ปิดฝานี้ก่อนอ่ะฝาไว้ที่ไหน ปิดฝานี้ น้ำไม่ได้นี่ใส่ละใส่เตยเลยค่ะใส่ไปเตยลงไปเลย อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟนะคะเราก็รอให้น้ำกะทิมันเดือดเราก็ต้องคอยคนไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวก้นมันจะไหม้ มันเดือดให้น้ำตาลละลาย ตั้งไฟอ่อนๆ มาเดวคนมาลูกมาเร็วมาเร็ว หนูคนเลยนะคะคนไปเรื่อยๆนะลูก เดี๋ยวนะ <laughs>
ยูยูยู
ค่ะ เก่งมากค่ะลูก
ยูยูยู
<laughs> อันนี้หนูทำอะไรคะลูก กล้วยบวชชีปะอ่าอันนี้คือน้ำกะทินะอ่ะคนได้คนไว้ลูกเดี๋ยวก้นมันไหม้นะลูกเนี่ยคนให้น้ำตาลมันละลายนะลูก โอ้
ไม่เอาคน
อ่าอ่าคนเองคนเอง
นาคน กินได้
อืม
ใช่
อย่าค่อยใส่ลูกคน คนก่อนคน คนเดี๋ยวน้ำตาลยังไม่ละลายหรอกคนก่อนนะค่อยๆคนลูก อันนี้เราทำหวานน้อยนะถ้าเกิดใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะนะใส่น้ำตาลไปอีก คน ที่กลิ่นหอมกะทิออกแล้วเนี่ย ที่แล้วนะน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาใส่กล้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะมาเร็วน้องโมเดลมาตักเร็วมาเร็วแม่ตักลงแล้วนะเร็วมา มาเร็วมา แม่ตักเองแล้วนะ น้องโมเดลมาตักไหมอ่ะน้องโมเดลจะไปตักเองนะอ่ะ อ่ะมาด้านข้างแม่ อ่ะอ่ะตักเลยค่ะอ่ะตักเองเลย อ่ะค่อยๆหย่อนค่ะเดี๋ยวน้ำกระเด็นนะหืมกลัวกระเด็น แม่ตักให้แล้วกันเนาะอ่ะแล้วนี่นะเราก็ไม่ต้องไปคนแล้วเนาะป้าเนาะเราก็ปล่อยเขาเลยอืม ปล่อยรอจนเดือดนะคะ โอ้ยอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะเดือดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเราก็ตักเลยให้น้องโมเดล เราอยากกินอะไรชอบนี่ลองดูนะน้องเก่ง เย้ ใครทำเอ่ย ใครทำคะ
ทำ
โอ้น้องโมเดลทำโอ้ใครทำ
นี่
โอ้ยลองชิมเนี่ยลองชิมนะมัน อือเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมอ่ะลองชิมกล้วยดิ อืม
ให้เอา
แล้วนี่มันร้อนหรอ อืม มันร้อนเหรอลูก ร้อนเหรอแม่เป่าให้แม่เป่าให้ก่อน
ให้เอาเอาเอา
เอาแต่น้ำเหรอเอาแต่น้ำ อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมไหมบอกป๋าได้เยี่ยมเยี่ยมไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวขอน้องโมเดลขอตัวลากินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs>